ก็ขอสวัสดีทุกคนเลยนะครับ หลังจากที่ผมหายจาก Blox Fruits มานานนะครับ วันนี้ผมก็จะมา1-1กับน้องคนหนึ่งนะครับเขาท้าผมมา1-1นะครับ ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
น้องชื่ออะไรครับเนี่ย
ใช่ครับ
อายุ
13ครับ
เฮ้ย วันนี้น้องฮักจะมา1-1กับพี่น้องฮักคิดว่าเองจะชนะพี่ได้เหรอวะ
ไม่แน่ใจครับ
เองใช้ผลไรเองใช้ผลไรเซตไร
มันมอสครับ
เฮ้ยแมมมอสด้วยเอาเฮ้ย
มันก้อนครับ
ใช่ปะ
มันก้อนครับ
เฮ้ยโรงงานมันเกิดว่ะน้องแต่เราก็ไม่สนหรอกใช่ไหมน้อง
ชาเรา
ก็พี่ใช้ผลไดโนเสาร์นะเองกลัวหรือเปล่า
นิดหน่อยครับ
พร้อมยังพร้อมยังเองคิดว่าเองพร้อมไหมอ่ะเองพร้อมไหมเองพร้อมไหม
พร้อมครับ
เองปากแจ๋ววะน้อง
ไม่ค่อยครับแต่ถ้ามีคนด่าผมปากเกี่ยว100%
เฮ้ยไอเด็กคนนี้มันไม่ธรรมดา <laughs> ไอเด็กคนนี้มันไม่ธรรมดาว่ะเฮ้ยเองพร้อมยังมาหนึ่งกับพี่เลยดีกว่ามา
เคย
โอเคนะครับตอนนี้ผมก็มาเกาะ1-1ที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็ผมจะสู้กับน้องฮักนะครับไม่รู้ว่าน้องฮักเขาจะสู้ผมไหวหรือเปล่าใช่ไหมน้องฮัก
ครับ
เองคิดว่าเองจะสู้พี่ไหวหรือเปล่าวะ ฮะ
99% ครับ
เฮ้ย99เลยเหรอน้อง เองพร้อมยังเองพร้อมยังอ่ะพี่ให้เวลาเองพร้อม
มันจะพร้อมแล้วพร้อมแล้วพร้อมแล้ว
เอาดีเอาดีน้อง เอา <laughs> ไม่ได้เล่นนาน <laughs> ไม่ได้เล่นนานอยู่ไหนน้องอยู่ไหนน้อง
ผมก็ไม่ได้เล่นนานครับ
เอ็งอยู่ไหนน้องเอ้ยบุกช้างว่ะเอ้ย แบบนี้ไม่รอช้าอยู่ไหนอยู่ไหน อยู่ไหนน้อง
ยังไม่
เอ็งอยู่ไหน จะไปไหนเอ็งจะไปไหน เอ็งจะไปไหนนี่ไงน้องนี่ไง เอ็งอยู่ไหนไอ้จริงก็มาหนึ่งหนึ่งกับพี่ดี มาดีมาดีเข้ามาดีปุ๊บ นี่ไง เจอในดูสูไป เอาเอ็งจริงจังเหรอเอ็งไม่พูดเลยอะ เอ็งไม่พูดเลยเอ็งจริงจังเหรอใช่ไหม
ครับ ครับผมตั้งใจมอง
อุ้ยขนาดนั้นเลยอู้เอาแล้วไดโนเสาร์ไล่ขวิด
ไม่
เอาแล้ว
ตาย
<laughs> เอาแล้วอยู่ไหนน้องฮักอยู่ไหนน้องฮักอยู่ไหนน้องฮักเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยนี่ไงชนะแล้วเป็นไงน้อง
13เลยพี่13แล้ว
เอ็งคิดว่าเอ็งจะไหวกับพี่หรอหวะ อ่ะน้องฮักเอ็งคิดว่าเอ็งจะไหวกับพี่หรอหวะ
ถ้ากด skill แปลงร่างนะเพราะว่าผมไม่มี
ห้ามกดเหรอโอเคจัดไปมา มาเดี๋ยวเด็กมันร้องใช่ไหม เฮ้ยเฮ้ยจริงจังวะมันจริงจังวะ ฮักเองไม่พูดเหรอฮัก
เดี๋ยวพูดแล้ว จริงจังก่อน
ฮักเองจริงจังเกินแล้วเอ้ยไม่ธรรมดาเด็กคนนี้ไม่ธรรมดาเอ้ยเฮ้ยเด็กคนนี้ไม่ธรรมดาว่ะเอ้ย บินขึ้นอยู่ไหนอยู่ไหนน้องอยู่ไหนอยู่ไหนน้องอยู่ไหนน้อง ปึ๊บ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  warp ดิ warp ดิเอ้ย นี่ไง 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 นี่ไงไปไหน ไปไหนไปไหนจะไปไหนครับจะไปไหนครับจะไปไหนครับ จะไปไหนครับอุ้ยเจ็บเจ็บหนักเจ็บหนัก เจ็บหนัก เจ็บหนักอุ้ยจะไปไหนฮักเองจริงจังเกินไปเปล่า ฮัก
ครับ
เองจริงจังไปเปล่าเอ้ยเอ้ยมันไม่ธรรมดาเฮ้ย นี่ไง
เอ้ย
เองไหวปะเนี่ยฮัก
แล้วผมย้ายที่นั่งก่อน ไม่ถนัดกันอยู่
ไม่ถนัดเหรออู้เองอ้างปะเนี่ย
ไม่ได้อ้างครับตอนนี้อยู่
โอ้เองอ้างแน่นอนเลยอ่ะเองอ้างว่ะอู้ฮักไม่ไหวไม่ไหว
ตกบ้าน
เองอ้างว่ะฮักเองอ้างว่ะใช่เปล่าเองอ้างเปล่าอันนี้เองอ้างปะเนี่ยเองอ้างเหรอ
เอามาแล้ว อะไร
เองอ้างเหรอน้องฮะฮักเองอ้างเหรอเฮ้ยเฮ้ยฮักใจเย็นเฮ้ยเฮ้ยฮักเอาจริงว่ะคนนี้ฮักเอาจริงว่ะเฮ้ย
เอา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย <laughs> ช้างไล่ขวิด บุ้มอุ้ยเอาแล้วฮักยังไงฮักเองจะไหวกับพี่จริงเหรอฮะฮัก พี่ถามเนี่ย นี่ไง นี่ไง เจ็บหนักสงสัยก็คงเจ็บหนักแหละฮักไหวปะเนี่ยฮัก
ไม่น่า
ฮักไหวเปล่าพี่ชนะเองแล้วเนี่ยเองไหวเปล่าเองมาท้าพี่หนึ่งหนึ่งเองจะไหวเปล่า นี่ไงฮักไหวเปล่าฮัก อุ้ยเอาแล้วฮัก <laughs> ฮักฮักทำ skill เลยฮัก ฮัก ฮัก
ฮะ
ฮัก
ครับ
เอ็งไหวปะเนี่ย เอ็งไหวเปล่าเอ็งไหวเปล่าเอ็งไหวเปล่า ฮักเอ็งไหวเปล่าเอ็งไหวเปล่าฮัก
กู
เฮ้ยเฮ้ยใจเย็นด้วยช้างไอ้ขวิดช้างกันกล้วยใช่ปะช้างกันกล้วยช้างกันกล้วยเฮ้ยมีลูกอีเสือกมาว่ะให้มันทำเราดิให้มันทำเลยอิไอ้เชี่ยลูกอีเสือกใครวะ
ไปลูกอีเสือกมีเผ่าวีสี่พี่อย่าไปยุ่ง
มาดีน้องมาดีน้องชาย มาดีน้องชาย มาดีน้องชาย เอ็งไหวเปล่าเอ็งไหวเปล่าเอ้ยเอ้ยเอ้ยเด็กคนนี้ไม่ธรรมดาเอ้ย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 ไอเด็กคนนี้ไม่ธรรมดาไอเด็กคนนี้ไม่ธรรมดา น้องก็ทำอะไรวะนะ ไอเด็กคนนี้ไม่ทำอะไรเอ้ยเอ้ยเอ้ยเอ็งทำพี่ให้ดูดิเอ็งทำพี่ให้ดูเอ็งทำพี่ให้ดูดิ
เอ๊ะมีคนทัก
เออเอ็งอ้างละอู้อ้างอ้างอ้างชัวร์อ้างชัวร์แน่นอนอ้างชัวร์ อ้างชัวร์อ้างชัวร์
เฮ้ยลูกอีเสือกพี่
อ้างชัวร์อ้างชัวร์ เอ็งอ้างใช่ไหมเนี่ยเอ้ยเอ้ยเอ้ยเผลอไม่ได้เลยเฮ้ย เอ้ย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 
ครับจะมาเปิด
เอ้ยเอ้ยเอ็งก็เกินเอ็งก็เกินน้องเอ็งก็เกินเอ็งก็เกิน จะโหดเกินไปหรือเปล่าน้องเอ้ย มาดีดิมาดีดิเอ็งจะโหดเกินไปละเอ็งจะโหดเกินพี่ไปละฮะเอ็งจะโหดเกิน
บอกว่าไม่ได้
เอ็งจะโหดเกินพี่ไปละเอ็งอยู่ไหนอะน้องเอ็งอยู่ไหนอะเอ็งอยู่ไหน
ใครหนี เลย ใครหนีเลย
เอ็งไหวหรือเปล่าเอ็งไหวหรือเปล่าฮัก ฮัก
ลูกอีเสือกมาพี่
เอ้ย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 ฮักไปสู้กันที่อื่นดีกว่าฮักมานี่มา
ลูกอีเสือกตีไม่เข้าพี่ลูกอีเสือกเข้า
ฮักตามพี่มานี่มาฮัก เอ็งตามพี่มานี่มา เดี๋ยวเอาข้างนอกมามาเลยดีกว่ามา
มาเลยมาเลย
มาพี่เอโอกาสเองนะเองชนะพี่ได้หรือเปล่ามาเลยดีกว่ามา นี่ไง นี่ไงฮักเองไหวเปล่า เฮ้ย เฮ้ยเอาว่ะเฮ้ย ฮักเองไหวปะเนี่ยฮัก เอ้ยเอ้ยเองไหวหรือเปล่าเนี่ยฮักเอ้ย เอ้ยเองไหวเปล่าฮักเองไหวเปล่า เหมือนเรามารังแกเด็กอะคลิปเนี่ยโอ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ยเผลอไม่ได้เอ้ยเอ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ย เฮ้ยเฮ้ยเลือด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 
เจ็บ
<laughs> จะตาย มาดิฮักเองมาเองก็มาเอ้ยเอ้ยเอ้ยเฮ้ย เฮ้ย ฮักอันนี้เอาจริงใช่ไหมเนี่ย
ครับ
เอ้ยรู้สึกไง
ไม่รู้สึก
ไม่รู้สึกอะไรเลย โอ้ คราวนี้พี่เอาจริงอะนะคราวนี้พี่เอาจริงแล้วนะ
โอเค
นี่พี่ไม่อ่อนให้แล้วเดี๋ยวจังหวะเผลอพี่ตายอีก นี่ไงอยู่ไหนอยู่ไหนฮักอยู่ไหนอยู่ไหนฮักอยู่ไหน นี่ไงฮักเอ็งไหวเปล่าเอ็งไหวเปล่าฮักเอ็งไหวเปล่า บุ้มเว้ยฮักเอ้ยเอ็งไหวเปล่านี่ไงฮักเอ็งไหวเปล่า บุ้ม เอาเลย <laughs> ฮักเอ็งไหวเปล่าฮักเอ็งไหวเปล่าเอ็งไหวเปล่า เอ็งไหวเปล่าฮักเอ็งไหวเปล่า เออเอ็งไหวเปล่าฮักเอ็งจริงจังเกินไปเปล่าฮักจริงจังเกินไปเปล่าฮัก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  ฮัก
ฮะ
ฮักเอ็งจริงจังเกินไปเอ็งจริงจังเกินไปฮักฮัก
ครับ
นี่ไงเอ็งไหวเปล่าฮักเอ็งไหวเปล่า
ผมใช้สเต็ปอาวีแล้ว
เอ็งไหวเปล่าฮักเอ็งไหวเปล่าเฮ้ยสเต็ป RV ก็มา สเต็ป RV ก็มาเฮ้ยเอ็งไหวหรือเปล่าฮักเอ้ยเอ็งไหวหรือเปล่า เอ็งไหวหรือเปล่าเฮ้ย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 ฮักยังไงฮักยังไงฮัก ยังไงฮัก เอ็งไหวเปล่าฮักเอ็งไหวเปล่าเอ็งไหวเปล่าฮักไปสู้ข้างนอกกันดีกว่าไอ้เหี้ยลูกเถือกแม่งมาน้อยใช่ปะฮัก
ใช่
เอ็งรู้สึกไงวะกับลูกอีเคียเสือกเนี่ย เดี๋ยวเราหนึ่งหนึ่งกันเสร็จเราไปตบลูกอีเสือกกันไหม มาฮักมามา
ใช่
พร้อมยังพร้อมยัง
พร้อมแล้วพร้อมแล้ว
มา บุ้ม บุ้ม บุ้มเอาแล้วฮักเอ็งไหวเปล่า เอ็งไหวเปล่านี่ไง
เฮ้ย
พี่ชนะพี่ชนะ อ่ะขอความรู้สึกฮักหน่อยครับ ฮัก
มาแล้ว
ฮัก
มาแล้วพี่
เอ็งไปไหนมาเนี่ยโอ้เอ็งไปไหนมาเนี่ย
เวลาละหมาดครับ
ฮะอะไรนะ
ถึงเวลาละหมาดครับ
รับอะไรนะรับหมัด
ถึงเวลาละหมาดครับ
รับหมัดคืออะไรอ่ะ
เป็น พิธีของอิสลามครับ
อ๋ออะไรประมาณใช่ไหมอ๋อเอ็งเป็นคนอิสลามใช่ไหม
ใช่ ใช่ครับ
เอ็งปิดคลิปให้พี่หน่อยดิเอ็งปิดคลิปให้พี่หน่อยดิ พี่ดูความปิดคลิปของเองอ่ะว่าเองจะปิดคลิปยังไงอ่ะปิดคลิปดิ
แป๊บนึงพี่
เร็วๆน้องเร็วๆน้อง ปิดคลิปดิปิดคลิปเร็ว
วันนี้พี่ มาแล้ววันนี้ด้วยวันนี้ด้วย
ๆฮะอะไรวะภาษาอะไรวะน่ะ